ตารางคะแนนฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 3 กลุ่ม A อันดับ 1 อาร์เซนอล แข่ง 2 นัด ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 6 คะแนน อันดับ 2 PSV ไอโฮเฟน แข่ง 2 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 0 มี 4 คะแนน อันดับ 3 โบโดกลิม แข่ง 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 4 คะแนน และอันดับ 4 FC ซูริก แข่ง 3 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 3 มี 0 คะแนน กลุ่ม B อันดับ 1 เฟเนบาเช่ แข่ง 3 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 0 มี 7 คะแนน อันดับ 2 แรน แข่ง 3 นัด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 0 มี 7 คะแนน อันดับ 3 ลานากา แข่ง 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 2 มี 3 คะแนน อันดับ 4 ดีนาโมเคียฟ แข่ง 3 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 3 มี 0 คะแนน กลุ่ม C อันดับ 1 เรอัลเบติส แข่ง 3 นัด ชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 9 คะแนน อันดับ 2 ลูโดโกเรต รัสการ์ด แข่ง 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 4 คะแนน อันดับ 3 AS โรม่า แข่ง 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 2 มี 3 คะแนน อันดับ 4 HJK เฮลซิงกิ แข่ง 3 นัด ชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 1 คะแนน กลุ่ม D อันดับ 1 ยูนิยงแซงกิลูส แข่ง 3 นัด ชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 9 คะแนน อันดับ 2 SC บรากา แข่ง 3 นัด ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 6 คะแนน อันดับ 3 ยูเนียนเบอร์ลิน แข่ง 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 2 มี 3 คะแนน อันดับ 4 มัลโม่ FF แข่ง 3 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 3 มี 0 คะแนน กลุ่ม E อันดับ 1 เรอัลโซเซดาด แข่ง 3 นัด ชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 9 คะแนน อันดับ 2 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่ง 3 นัด ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 6 คะแนน อันดับ 3 เชอริฟติลาสปอล แข่ง 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 2 มี 3 คะแนน อันดับ 4 โอโมเนีย แข่ง 3 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 3 มี 0 คะแนน กลุ่ม F อันดับ 1 เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม แข่ง 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 4 คะแนน อันดับ 2 มิดทิลแลนด์ แข่ง 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 4 คะแนน อันดับ 3 ลาซิโอ แข่ง 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 4 คะแนน อันดับ 4 สตรอมกราด แข่ง 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 4 คะแนน กลุ่ม G อันดับ 1 SC ไฟรบวก แข่ง 3 นัด ชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 0 มี 9 คะแนน อันดับ 2 กระบัก แข่ง 3 นัด ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 6 คะแนน อันดับ 3 น้อง แข่ง 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 2 มี 3 คะแนน อันดับ 4 โอลิมเปียกอส แข่ง 3 นัด ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 3 มี 0 คะแนน กลุ่ม H อันดับ 1 โมนาโก แข่ง 3 นัด ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 6 คะแนน อันดับ 2 เฟเรนซ์วารอส แข่ง 3 นัด ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 1 มี 6 คะแนน อันดับ 3 สเวนาสเวสตา แข่ง 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 2 มี 3 คะแนน อันดับ 4 ทรับซอนสปอร์ แข่ง 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 2 มี 3 คะแนน ตำแหน่งดาวซัลโวฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 3 โคดี้คักโปจาก PSV ไอโฮเฟนทำได้ 3 ประตู ซานเตียโก คิเมเนสจากเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมทำได้ 3 ประตู มิชี่ บาซูอายีจากเฟเนบาเช่ทำได้ 2 ประตู วิซาม เบนเยดแดจากโมนาโกทำได้ 2 ประตู และเปาโล ดิบาลาจาก AS โรม่าทำได้ 2 ประตู